สวัสดีค่ะ แพทค่ะจาก RegentHome Car ค่ะ วันนี้นะคะเรื่องงามยามดีนะคะ ที่แพทจะปล่อยรถนะคะ รถวันนี้ที่แพทจะปล่อยนะคะ เป็น Nissan X-Trail ค่ะ ลูกค้าเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ วี นะคะ ขับ สี่ สีขาวคันนี้ค่ะ ปี สองพันสิบหก นะคะ รถนะคะกำลังจะเดินทางไปถึงจังหวัดเชียงใหม่กันเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ดูรถจากสื่อออนไลน์ค่ะไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือทาง Facebook ของเรานะคะ ลูกค้านะคะที่จัดไฟแนนซ์นะคะ ยังไม่เคยเห็นรถจริงเลยนะคะ แต่ว่าลูกค้ามีความมั่นใจนะคะ ในโชว์รูมของของเรานะคะ ว่าเรามีการดูแลรถตรวจสอบสภาพรถยังไงนะคะ แล้วก็เรามีการรับประกันยังไงนะคะ ทุกอย่างนะคะที่แพทส่งให้ลูกค้าดูเนี่ยเป็นจริงทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบิลหรือการตรวจสอบสภาพรถนะคะ แม้กระทั่งนะคะดำเนินการยังไงล้างรถยังไงดูแลขัดส่วนตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวแพทจะพาชมรถนะคะ ที่เรากำลังจะปล่อยไปถึงเชียงใหม่นะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้โปรโมชั่นแบบจัดเต็มนะคะ ส่งฟรีเชียงใหม่นะคะ ย้ำนะส่งฟรีเชียงใหม่นะคะ ราคาก็คือหน้าป้ายนะคะ ราคาที่เราขาย หกแสนสองหมื่นห้าพัน นะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ราคาก็คือราคาขาย หกแสนสองหมื่นห้าพัน นะคะ แล้วก็ไม่มีค่าดำเนินการในการออกรถนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนหรือค่าดำเนินการและส่งฟรีถึงเชียงใหม่ด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ของแถมลูกค้าเนี่ยคือแบบจัดเต็มเต็มถุงกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโดยรวมของรถกันดีกว่านะคะ รถนะคะ ลูกค้านี่เลย สภาพเดิมนะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ สภาพดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม็กอลลอยนะคะ ยาง Bridgestone นะคะ แม็กเนี่ยก็คือเป็นแม็กแท้แม็กเดิมนะคะ มาดูความสะอาดกันเนี่ยรถนะคะของเรามีการขัดล้างทำความสะอาดขัดสีเคลือบเงาอย่างดีนะคะ สวยเลยนะคะ แบบนี้ลูกค้าได้เห็นทุกขั้นตอนนะคะของคันนี้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ลูกค้าโทรมาจองเนี่ย รถยังไม่ล้างยังยังล้างไม่เสร็จเลยนะคะ ลูกค้าตัดสินใจจองตั้งแต่รถเรายังไม่ได้ทำความทำความสะอาดเลยนะคะ แต่เนี่ยแพทก็ส่งให้ลูกค้าดูทุกขั้นตอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดนะคะ เปลี่ยนยางอะไรหรือว่าจะเป็นการขัดสีเคลือบเงานะคะ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อต่างๆนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยทุกอย่างนะคะ แพทมีการ ทำรายละเอียดให้ลูกค้าได้ดูตลอดนะคะนี่ คันนี้นะคะประวัติศูนย์ตลอดนะคะ แล้วก็รับประกันไมล์แท้ให้ลูกค้าด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะ อ่ะเห็นของแถมละหมอนสองใบนะคะ เดี๋ยวยังมีอย่างอื่นอีกนะคะนะไม่ว่าจะเป็น W Smart นะคะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะอันนี้ลูกค้านะคะภายในนะคะ ความสะอาดนะคะต้องมาเป็นที่หนึ่งนะคะนี่ของเรามีรับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ warranty ให้อีกต่างหากนะคะ แล้วก็แถมนะคะยังมี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ดูแลลูกค้าตลอด หนึ่ง ปีเลย นี่ ปึ๊บสวยมาก นะคะ เฮ้ยลูกค้าบอกว่าชอบของพรีเมียมเราไม่ว่าจะเป็นถุงผ้านะคะ หรือว่าร่มนะคะของ Regent นะคะ ขอไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ของแถมจัดเต็ม ย้ำอีกทีนะคะสำหรับลูกค้านะคะ เจ้าของรถคันนี้นะคะ เราขายกันราคาหน้าป้ายเลยนะคะ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ส่งฟรีถึงเชียงใหม่ด้วยนะคะเอ่อแล้วก็ยังไม่มีค่าดำเนินการในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าดำเนินการค่าจัดหรือค่าโอนต่างๆนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเสียเลยนะคะ แถมโปรโมชั่นอื่นๆก็ยังได้จัดเต็มอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ลูกค้า จัดไฟแนนซ์เพียงหนึ่งวันเท่านั้นนะคะ ลูกค้าอยู่ไกลไม่เป็นอุปสรรคค่ะ โอนจองปุ๊บวันรุ่งขึ้นนะเซ็นเอกสารรับเอกสารปุ๊บตรวจสอบปุ๊บจบเลย อ๋อลูกค้าเป็นธุรกิจส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถจบได้ภายในหนึ่งวันนะคะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ลูกค้าแต่ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลด้านล่างเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลูกค้านะคะก็ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นขายอาหารนะคะ แต่ว่าอยู่เชียงขายอาหารใต้แต่ว่าอยู่เชียงใหม่นะคะ ลูกค้ามีธุรกิจ เป็นร้านอาหารนะคะ ถ้าใครไปเชียงใหม่ก็ แวะทานได้นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพอรถไปถึงปุ๊บนะคะ แพทจะให้ลูกค้านะคะ ถ่ายเป็นรีวิวสั้นๆนะคะ ความพอใจในการเห็นรถครั้งแรกนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ลูกค้าจะประทับใจขนาดไหน แต่แค่แพทส่งรูปให้ดูเนี่ยลูกค้าก็ปลื้มใจอยู่แล้วนะคะ แล้วต่อไปนะคะ เดี๋ยวพอไปถึงมือลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวแพทจะให้ลูกค้าแบบคอมเมนต์เล็กๆนะคะ ว่าเป็นไงรู้สึกยังไงบ้างที่เห็นรถครั้งแรกนะคะ แล้วก็สภาพเป็นยังไงบริการเป็นยังไงนะคะ เหมือนกับที่แพทคุยหรือเปล่าเอ่ยโอเคได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวแพทต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าแพทจะปล่อยรถต่างจังหวัดที่ไหนกันบ้าง วันนี้สวัสดีค่ะ